น่าจะตายแล้วเสียงปืนเงียบไปแล้ว
สิบกว่าคนนะครับเมื่อกี้ผมขี่ผ่านมา
น่าจะตายแล้วเสียงปืนเงียบไปแล้ว
สิบกว่าคนนะครับเมื่อกี้ผมขี่ผ่านมา
อ๋อได้เลยครับผม
อ่ะคุณเสื้อขาวนี่แหละครับ
อ่าดีดีดีทำคนเดียวก่อนได้เพราะว่าผมก็เดี๋ยวผมก็จะแนะนำอย่างนี้เหมือนกัน โอ้ย โอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าไป อุ้ย โอ้ย ทำอย่างนี้ไม่ว่าแต่อย่าทำตอนเลี้ยวสิ อ่า คุณมีสองพันคุณมีพันสาม